สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด 1 จังหวัดตัดออกไม่ต้องกักตัวเหลือเพียง 37 จังหวัดให้กักตัวคนเดินทางมาจากนอกพื้นที่เมื่อเวลา 18 นาฬิกาวันที่ 11 เมษายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการตรวจสอบเว็บไซต์กระทรวงมหาดไทยพบหลายจังหวัดประกาศให้คนเดินทางจากพื้นที่เสี่ยงต้องกักตัวโดยตอนนี้มียอดรวมแล้ว 37 จังหวัดได้แก่กำแพงเพชรเชียงใหม่ตากนครสวรรค์น่านพะเยาเพชรบูรณ์แพร่ลำพูนอุตรดิตถ์พิษณุโลกอุทัยธานีชัยภูมินครพนมบึงกาฬบุรีรัมย์มหาสารคามมุกดาหารยโสธรนครราชสีมาสกลนครหนองคายหนองบัวลำพูอำนาจเจริญอุดรธานีชัยนาทสระบุรีสิงห์บุรีสระแก้วลพบุรีชุมพรตรังนราธิวาสปัตตานีพังงาสงขลาและสตูลโดยจังหวัดที่ถูกตัดออกและสามารถเดินทางเข้าจังหวัดได้โดยไม่ต้องกักตัวเลยก็คือจังหวัดเลยทั้งนี้การกักตัวเป็นไปตามเงื่อนไขของแต่ละจังหวัดตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 กระทรวงมหาดไทยขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ